Green Concert หมายเลข 17 ครับ เดินทางมาจนถึงครั้งที่ 17 แล้ว แล้วก็ครั้งนี้นะครับ นอกจากจะถือว่ากลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งกับศิลปินมากมายกว่า 30 ชีวิตแล้วยังเป็นการเหมือนกับฉลองนะครับ 9 ปีของ
9 ปี
Club Friday ด้วย
ครับเราก็เลยใช้ชื่อคอนเสิร์ตนี้นะครับกับ Love Scenes Love Song Club Friday 9 Anniversary นั่นเอง
ใช่แล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องคุยกันถึงเรื่องของ Club Friday เหมือนกันเพราะว่า
ใช่ ย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งตอนนั้นมันเริ่มต้นการเป็น Club Friday ขึ้นมาได้ยังไง
ครับครับ
ก็เพลงก็ขึ้นชาร์ตขึ้นอันดับแถมทำ MV ก็มีผู้คนเข้าไปดูเป็นแบบจำนวนหลายๆล้านคนเขาไปดูว่ามีผีในนั้น
ใช่ข่าวนั้นน่ะ
ผิดวัตถุประสงค์ตลอด ค่ะแล้วก็จากนั้นมาก็ค่อยมาเป็นซีรีส์เนาะก็มาเป็น Club Friday The Series ค่ะซึ่งตอนนี้ก็เดินทางมาถึงซีซั่นที่ 4 แล้ว
ครับซึ่งซีซั่นที่
ค่ะ
5 เริ่มต้นแล้วด้วย
กำลังทำงานกันอยู่ค่ะ
หัวใจ ไม่เคยจะอยู่กับคนที่ควรรักกัน หัวใจ ไม่เคยจะอยู่กับคนนี้ที่เคียงข้างฉัน มันอยู่กับเธอนั้นทั้งหมดใจ ก็ไม่รู้ ทำอย่างไร
วันนั้นจะเป็นอย่างไร เธอยังจะฟังฉันไหมเธอ คนเคยเจอจะเหลือส่วนดีอยู่หรือเปล่า วันนั้นยังไงอย่าลืมวันนี้ ที่ยังรักกันของเรา สักวันถ้าเธอพบเขา อย่าลืมวันนี้ของเรา ขอแค่นี้เอง
ไม่ต้องไปหาคำตอบฉันดีไหมแค่รู้ว่ารักก็พอไม่ต้องไปทำความเข้าใจ แค่คิดมากไป ก็ไม่ได้ อะไร ยิ่งทำให้มีน้ำตายิ่งผิดหวัง
หมดแรงรั้งจะต่อไป ทนอยู่อย่างนี้ฉันทนเพื่อใคร เพื่อเธอ เพื่อฉัน เพื่อเรา เพื่อรักนี้ฉันขอบอก ลา ต่อให้พรุ่งนี้เสียใจ แต่จะไม่ยอมเสียเธอ ผิดถูกไม่รู้รู้เพียงแค่เรารักกันความรักเท่านั้นที่พอ ต่อให้จะเป็นของใคร วันนี้เราเป็นของกันก็พอ เธอคือรักฉัน เธอเป็นของฉันชีวิตของฉันคือเธอ
จำว่าเรารักกันแค่ไหน จำว่าเรารักกันเมื่อไร จำว่าฉันรักเธอ เพราะอะไร และเหตุใด ยังรักเธอ จนวันนี้ จำว่าสุดหัวใจ แค่ไหน ต้องเจ็บจนเข้าใจ จนความช้ำกลายเป็นความทรงจำดีๆอาจยังร้องไห้บางทีในวันที่เหงา ใจ อาจยังร้องไห้บางที กับความทรงจำดีๆ กับการ สูญเสีย เธอไป
เพลงของคุณพลพลเพลงนี้ส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบเพลงนี้มาก
อืม
คือชอบมาตั้งแต่ตอนที่เขาออกอัลบั้มแล้วแต่ว่าไม่เคยมีโอกาสได้เอาเพลงนี้ไปใช้ทำอะไรที่ไหนหมายถึงว่าเวลาพลพลมาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตนะเราก็เพลงนี้ก็จะตกไป
ครับ
เพราะว่าเราก็จะต้องเลือกเอาเพลงที่แบบดังๆขึ้นมาร้องก่อนเพลงนี้มันอาจจะเป็นเพลงที่ไม่ดังมากแต่เป็นเพลงที่เพราะมากจริงๆนะคะ
ใช่ครับ
อืมเพราะจริง
ค่ะ
คราวนี้จะได้ขึ้นเวที Green Concert รู้สึกไงบ้างครับผม
ตื่นเต้นครับไม่ได้เจอพี่ชอตมานานมาก แล้วก็
ๆอ๋อตกลงตื่นเต้นเรื่องพี่ชอตใช่ไหมฮะ
เวลาไปไหนก็จะมีแต่คน ล้อบ้างแบบหัวใจ อะไรเงี้ยใส่
จริงๆประโยคนี้
ใช่
แม้แต่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
โดนตลอด
ขนาดมอเตอร์ไซค์รับจ้างเดินผ่านยังมีหัวใจใส่ทีทันทีอะไรเงี้ย
ด้วยใช่ไหม
แซวแซว
ใช่แล้วสุดก็ไปที่นิวยอร์กมานะคะแล้วก็
ครับ
คนไทยในนิวยอร์กก็รู้จักกันหมดเลยพอเจอหน้าปุ๊บ
ตายแล้วฉันอยากอ้างอิงแบบนี้ที่จังเลยว่าอ๋อฉันไปปารีสมา
ก็ดีใจเพราะว่าเป็นติ่งด้วยเป็นความใฝ่ฝันที่เราจะได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ
อือฮึ
Club Friday เพราะเรารู้สึกว่า คือเราก็ แหม Club Friday อยู่มาตั้ง9 ปีแล้วอะแล้วเรารู้สึกว่าแบบตั้งแต่พอเริ่มมีเพลงอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบอยากร้องอยากร้องอยากมีบ้างแต่ว่าแบบ
ครับ
ไม่กล้าไปขออะไรเงี้ยพอวันหนึ่งพี่หมอเอิญบอกว่าเนี่ยมาร้องนะก็เลยแบบรู้สึกแบบ
โอ้ใช่เลยนะครั้งนี้บนเวทีคอนเสิร์ตเต็มที่เนาะ
เต็มที่แน่นอนค่ะจัดเต็ม
แน่นะฮะ
คือที่ทางเรื่อง Club Friday ไม่ว่านะคะแต่ว่าคอนเสิร์ตเนี่ยสำหรับพี่ตู่เองก็เล่นคอนเสิร์ตของพี่ฉอดมาบ่อยเช่นเดียวกัน
ครับ
แต่ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกของ Club Friday ที่ครบรอบ 9 ปีนะคะแต่สำหรับพี่เองเนี่ย Green Concert เนี่ยคือหมายเลข6เนี่ยคือเล่นมาแล้วเพราะฉะนั้นคราวนี้เป็น 17 ของเราเพราะนั้นก็ต้องแรงเช่นเดียวกันสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ
ครับผมก็เล่น Club Friday The Series 3ครับผมก็เล่นกับพี่ลิเดียครับแล้วก็พี่ก้อยครับผม
ก็ร่วมงานกับ Club Friday มา2เรื่องแล้วค่ะ
ครับ
เรื่องแรก เล่นกับพี่อ้วนค่ะเรื่องเล่าวันซาใจแล้วก็อันนี้ก็เล่นกับก้าวค่ะหรือรักแท้จะแพ้ความต่างค่ะ
ครับ
ก็ดีใจค่ะก็ได้ข่าวแว่วๆว่าจะได้เล่นซีซั่น5ด้วยกันอีกนะคะหรือเปล่าก็ฝากตัวด้วยนะคะฝากทุกคนด้วยค่ะกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะ
โอ้ดี
ก็ขอบคุณพี่ชอตฮะก็ยินดีที่จะเล่นซีซั่น5นะครับผม
ฮะพี่ชอตรับปากหรือยัง
แต่อันนี้ไม่มีรายชื่อ
เฮ้ยไม่ได้
ก็ขอตรงนี้ไง
ขอตรงนี้อ๋อ
ขอบคุณฮะน่าจะสนุกฮะกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับ
ครับ
feedback ดีมากค่ะที่ได้เรื่องนี้ไปนะคะต้องบอกว่ามีทุกกลุ่มแบบว่า ทั้งบนสุดยันล่างสุดทุกคนดูหมดเลยค่ะแล้วทุกคนถามถึงหมดเลยก็ดีใจมากๆค่ะครั้งนี้ก็ ถือว่า เป็นอีกครั้งหนึ่งที่จะได้ขึ้นคอนเสิร์ตด้วยไม่เคยขึ้นคอนเสิร์ตที่ไหนแบบ เป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้มาก่อนค่ะยังไงก็ฝากด้วยละกันค่ะ
นี่
feedback ดีมากค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจสำหรับคำติชมคำชื่นชมทั้งหลายแหล่นะคะแล้วก็ เป็นคอนเสิร์ตแรกของป่านด้วยเหมือนกันค่ะกับคอนเสิร์ตนี้ค่ะก็ฝากด้วยละกันค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ได้ร่วมใน Green Concert ครั้งนี้ค่ะอยากจะกลับเป็นนักร้องอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ได้ เล่นกับคุณบอมนะครับ
ครับในเรื่องเป็นอะไรกันนะฮะ
เป็น ไม่แน่ใจ
พี่น้องน้องค่ะ
คือผมจำเขาได้แต่ว่าในเรื่องเขาจำผมไม่ได้
ต้องยืนคู่จริงๆต้องยืนคู่ค่ะ
เชิญเลยครับกับคุณบอมครับ
ครับ
ซีนดังสุดน่าจะตัดเล็บ
ซีนตัดเล็บ
ซึ่งก็เดี๋ยวจะไปตัดเล็บบนเวทีด้วยนะ
น่า
ครับยังไงก็ฝากไปด้วยครับ
ทุกวันนี้บอมก็ยังไม่รู้เลยว่าที่เขาให้บอมเล่นเนี่ยบอมเป็นพระเอกหรือนางเอก ทุกคนก็ถามอยู่ตลอดแต่บอมก็ยังงงอ่ะบางถามพี่โอเราบอมเป็นพระเอกหรือนางเอกพี่
เรายังไม่รู้นะ อันนี้ถามพี่โออีกทีหรือไง
พี่โอก็ตอบไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่รู้
แล้วผมเล่นตั้งแต่ Club Friday ซีซั่นแรกฮะตอนครั้งหนึ่งในความทรงจำก็เล่นเป็นเด็กผู้ชายที่อายคนหนึ่งฮะที่ชอบเอาน้ำแดงไปให้ผู้หญิงที่ตัวเองชอบ ก็ดีใจมากนะครับเพราะเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ ทำให้มีคนรู้จักผม ไม่มากก็น้อยฮะก็อยากขอบคุณพี่ชอตแล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสในซีซั่น5ที่จะถึงนี้ด้วยนะคะ
เอาซีซั่น5เลยเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอามาเลยเหรอ
ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณที่ให้โอกาสครับได้รับ เล่นใน รักหรือรักแท้จะแพ้ความต้องการนะครับผมก็ หลังจากที่ on air ไปแล้วก็คนรักเยอะขึ้นเลยฮะ
ครับ
คนเกลียดก็ตามมาเยอะขึ้นกว่าเดิม ครับผมก็เขาฝากคอนเสิร์ตไปด้วยครับผม
รักแท้หรือแพ้ความต้องการเนาะ
ก็มีโอกาสได้เล่น Club Friday นะครับตอนที่มีชื่อว่าหรือรักแท้จะแพ้ความต่างนะครับเล่นกับพี่โฟกัสนะครับก็
พี่เหรอ
ใช่ เป็นรุ่นพี่
โกรธโกรธโกรธ เสียงสูงไปอีกแล้วได้ยินไหมข้างหลัง
สำหรับคอนเสิร์ตนะคะ Love Scenes Love Songs นะคะ ครั้งนี้เป็น Club Friday ครบรอบ 9 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่เราทุกคนรวมพลังกันนะคะ แล้วหวังยิ่งว่าเราจะได้เจอนะคะ ทุกๆท่านนะคะในคอนเสิร์ตนะคะ เราจัดวันที่ 27 28 นี้นะคะ กัน
ยายน
นี้ค่ะสยามพารากอนฮอลล์ รอบทุ่มตรงเท่านั้นนะคะ
เราไปเจอกันนะครับ
ใช่ค่ะนะคะคอนเสิร์ตที่พวกเราทุกคนรวมพลังกันแล้วเราก็ตั้งใจกันเต็มที่นะคะขอบคุณพี่ชอตที่จัดคอนเสิร์ตดีๆนี้เช่นเดียวกันค่ะพี่พบกันนะคะ
ครับผมขอบคุณนะครับขอเสียงให้กับศิลปินทุกคนบนเวทีตรงนี้ด้วยครับ
ไปดูอย่างมีความสุขแล้วเราจะรู้ว่าความสุขของเรายังสามารถแบ่งปันไปช่วยเหลือน้องๆในโครงการช่วยหนูด้วยนะคะ อย่างที่เราเห็นค่ะเรามาพูดว่าเฮ้ยสังคมไทยไม่น่ามีอะไรแรงๆนี่คือสิ่งที่เราเห็นอยู่ว่าเด็กจำนวนมากมายเป็นหมื่นๆคนถูกทำร้ายจากคนในครอบครัวมันเป็นไปได้ยังไง
หลาย ๆ กรณีที่ไปพบเจอว่ามีการทำร้ายกันเกิดขึ้นเนี่ยพอค้นลึกลงไปจริง ๆ แล้วมักจะเกิดจากคนที่เคยถูกทำร้ายมาแล้วเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าเรามีส่วนที่จะช่วยเหลือกันได้บ้างนะคะคนละนิดคนละหน่อยที่จริง ๆ แล้วเนี่ยจากการซื้อบัตรด้วย แล้วเราก็จะมีการเปิดรับบริจาคด้วย ถ้าใครที่อยากจะร่วมบริจาคด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็สำหรับ Green Concert ครั้งนี้หมายเลข 17 แล้วนะคะ ถือว่าเป็นงานประจำปีของพวกเรากันละกัน แล้วก็เป็นงานทำบุญประจำปีด้วย คือนอกจากมีความสุขกันแล้วก็ได้ทำบุญไปพร้อมๆกันด้วย